บรรยากาศในสวน อันนี้อีกมุมหนึ่ง คือแต่ละคลิปก็คือคลิปละมุมนะจ๊ะทุกคน คลิปละมุม มุมละคลิป ต้นสักต้นนี้ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นมะพร้าว มะพร้าวเมื่อไหร่จะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กินผล ต้นไม้ในสวนเรามีฝั่งนี้แหละจ้ะทุกคน มันรอดอยู่แต่ว่ามันต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ก็มีพยุงมี ต้นนี้หลายต้นมากเลยต้นสะเดาอันนี้คือต้นสะเดานะเนี่ย อันนี้ต้นมะกอก มะกอกมัน มีเดิมอยู่แล้วเราตอนที่เรา ขุดจกสระใช่ไหมมันมีเดิมอยู่แล้ว เราก็ถมที่ไปแล้วเรามันขึ้นเองขึ้นใหม่ต้นใหญ่ด้วย5 ปีแล้ว ตั้งแต่เรา ขุดสระแล้วก็ถมที่มันเป็นที่นาเก่าเนาะ ประมาณ5 ปีกว่าแล้วจ้ะทุกคนโอ้โห กำลังมะพร้าว ต้นใหญ่ๆ มะพร้าวต้นนี้น่าจะพันเตี้ย เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ออก ลูกมันน่าจะพันเตี้ยเนาะ อ้าวไม่ขุดออกแล้วเนี่ย อันนี้ ต้นอะไรพยุงเหรอ ต้นพยุง ต้นพยุง สองมือโอบนะจ๊ะทุกคน อันนี้ต้นมะเกลือต้นมะเกลือก็ต้นใหญ่ใหญ่ ต้นมะเกลือออกลูกแล้วนะออก นี่ก็ต้นมะเกลือ นาข้าว ข้าวทำไมไม่มีแต่หญ้าจ้ะ
นี่ไม้เอาไม้หินอ่อนมาตั้งตรงนี้มันจะเย็นเย็นมาก แต่ตรงนี้ทำเป็นไม้หินอ่อนตรงโน้น ทำกระท่อม
มันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ไม้หินอ่อนอยู่
กันก็ผูกเปด้วย
แต่อยากผูกเปียกับนอน
ไม้หินอ่อนมันก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันเวลาคนนั่งมันก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเธอ มันนั่งใกล้ๆกันแล้วก็ ช่วงนี้เราก็ไว้ผูกเป
หรือว่าไม้หินอ่อนตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็เป็นกระท่อม
ก็ต้องถ้าเรามันต้องอยู่ใกล้ๆกัน
มึงตัดนี่วัน
เออครับ
แต่งจะไปแต่งทำไมไปแต่งกิ่งทำไม
ใบมันใหญ่อยู่
ไปแต่งกิ่งทำไม
ก็มันขึ้นหนึ่งสาม
อ๋อกิ่งมันไอ้นั่น
ก็เอาไว้เหลือสอง มันขึ้นตอนแรกมันขึ้นสี่ตัดออกสอง นี่ดูใบ
โอ้โห
ดูใบยางนา
ก็ที่เธอตัดออกมันมีแต่ใบใหญ่ๆ
รู้ไหมนี่ใบอะไร นี่คือใบยางนาไม่ใช่ใบสัก ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่พอๆใบสัก
ต้นพยุงเธอมาโอบต้นพยุงนี่ทำไมมันสีสวยจังเลย นั่นน่ะนู่นน่ะ
เพราะที่สีสวยเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ปวกขึ้นมากิ
อ๋อ
นผิวเขาผิวเขาจะสวยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยปวกก็ปวก
อืม แต่ไม่สามารถกินเขาได้ใช่ไหม
ใช่ปวกจะไม่กินข้างในจะกินเฉพาะเปลือก
อันนี้ต้นเนี้ย ลุง เอาไปข้างหลังสิ นอก
แล้วมาดูนี่ มาดูพยุงต้น
อืม
นี้ ต้นนี้ปวกยังไม่ขึ้นจริง
อืม
ก็เลยสีจะเป็นอย่าง
มันก็สีสวยนะ อันนี้ขูดออกใช่ไหม
ไม่ก็ปวกกิน
มันออกมันร่วงออกเองไม่ได้ขูดออกใช่ไหม
ไม่ได้กู
อ๋อ
ก็ปวกกิน
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมปวกรอยปวกขึ้นมา
อ๋อ
เนี่ยตามพื้นดินมีแต่ปวก
อืม
ปวกเต็มเลย
อืม
นี่ต้นนี้
เดี๋ยว
ต้นนี้
เดี๋ยว ยาวเลยจ้ะทุกคนคลิปนี้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวนของเรา ธรรมชาติสวยงามเสมอ สดชื่นร่มเย็น อากาศไม่ร้อนเลยจ้ะอยู่ที่สวนอยู่ได้ทั้งวันลุงบอกอยู่ได้ทั้งวัน <laughs> กับเพื่อนของเขา ขอบคุณที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย